แชร์เทคนิคการยืดอายุการใช้งานของเสาจากไผ่ซางหม่น ใช้ถุงพลาสติกค่ะ สวมเข้าไปตรงโคนของไผ่ซางหม่นที่เราจะนำลงหลุมนะคะ นำดินกลบลงไปได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันการแตกรากใหม่และก็ยืดอายุการใช้งานของไผ่ให้นานขึ้นนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือนำน้ำมันขี้โลนะคะ มาทาตรงโคนเสานะคะ แล้วค่อยสวมถุงพลาสติกเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็ใส่ลงไปในหลุมนะคะ แล้วก็กลบหลุม ใช้ด้ามเสียมหรือด้ามจอบนะคะ ทุบๆดินนะคะ เพื่อให้ เสาแน่นและไม่โยกค่ะ สวมถุงพลาสติกให้กับเสาไผ่ทุกต้นเลยนะคะ ก่อนที่จะนำลงหลุมกลบดินนะคะ ป้องกันการเกิดรากใหม่ยืดอายุการใช้งาน ป้องกันปลวกแมลงกัดเล็มเสานะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้รถไอเดียเกษตรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ